สวัสดีครับ Weekend เจอนี่ นะครับกลับมาพบกันนะครับในทุกๆสัปดาห์และผมบุรินทร์ เหมทัตก็จะมาทำหน้าที่ที่จะเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจความเคลื่อนไหวของเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนหรือ sustainability นะครับบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยเราก็ตามนะครับพูดถึงความยั่งยืนมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นที่ต้อง ตระหนักถึงมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือในต่างชาติก็ตามนั่นก็คือปัญหาขยะนั่นเองนะครับซึ่งทุกๆวันเนี่ยปริมาณขยะเนี่ยก็นับวันนับวันก็จะเพิ่มมากขึ้นจากขยะที่เราทิ้งกันแล้วก็ที่เราใช้สินค้าหรือใช้สิ่งของแล้วมันเกิดไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราก็เอาไปทิ้งขยะไปนะครับมันก็เลยนอกจากเป็นขยะบกแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันยังไหลลงทะเลอีกต่างหากด้วยนะครับก็เลยทำให้มีการรวมตัวกันนะครับเพื่อบริหารจัดการนะครับขยะบกไม่ให้ไหลสู่ทะเลนะครับก็เราก็จะเห็นโครงการต่างๆมากมายเลยทีเดียวและในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเอกชนแล้วก็รวมไปถึงวัดด้วยนะครับที่ผมพูดถึงนั้นก็คือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือทช.นะครับได้มีการร่วมมือกับบริษัทมั่นคงเคหะการจำกัดมหาชนนะครับและวัดจากแดงที่บางกระเจ้านั่นเองนะครับได้มีการดำเนินโครงการศึกษาและบริหารจัดการขยะลอยน้ำบริเวณปากแม่น้ำโดยทุ่นดักขยะหรือที่เรียกว่า Boom นั่นเองนะครับ พูดถึงทุ่นดักขยะ Boom นี้นะครับเขาบอกว่าโครงการนี้เขาจะมีการติดตั้งนะครับบริเวณวัดจากแดงนะครับแล้วก็มีความยาวทั้งสิ้น ยี่สิบ เมตรและจะทดสอบการเก็บขยะในระยะแรกและเก็บทุกวันติดต่อกัน สาม วันหลังจากนั้นจะเก็บประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อบันทึกข้อมูลขยะที่คัดแยกได้นะครับรวมไปถึงปริมาณประเภทและข้อมูลอื่นๆตามแบบบันทึกของ ไอ ซี ซี ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลนะครับเหล่านี้มาเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการขยะลอยน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจากนั้นก็จะนำขยะที่เก็บได้ไปต่อยอดจัดการตาม สาม วิธีนั่นก็คือ สาม อาร์ Reduce Reuse และ Repair นั่นเองนะครับ ก็รวมไปถึงนอกจากที่จะมีการวิจัยศึกษาเกี่ยวกับขยะที่เก็บได้แล้วนั้นนะครับก็จะนำไปเรื่องราวนี้นะครับก็จะถูกนำไปรณรงค์ให้กับประชาชนทั่วไปในการดูแลแม่น้ำเจ้าพระยาในเรื่องของการทิ้งขยะการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนอีกต่างหากด้วยนะครับโครงการนี้วัดจากแดงเองเขามีส่วนร่วมอะไรบ้างมาฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
วันนี้เราได้มานั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มาเพื่ออะไรมาเพื่อจะได้เห็นว่าวันนี้เรามีโครงการที่จะได้ทำประโยชน์ ในเรื่องของการที่ศึกษาข้อมูลขยะในแม่น้ำโดยการใช้ทุ่นเก็บขยะ ซึ่งวัดจากแดงก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ร่วม ให้วางทุ่น เพื่อเราจะได้นำข้อมูลจากการได้ขยะขึ้นมาเนี่ยมา นับจำนวนมาแยกจำนวน แล้วก็จัดเป็นข้อมูลเพื่อจะนำส่งให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการจัดการขยะข้อที่หนึ่งก็คือการลดขยะคือ reduce คือต้นทางของการมีขยะก็คือการที่เรานั้นสร้างสิ่งที่ไม่สามารถกลับมาเก็บมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีข้อมูลว่าเรามีขวด เรามีขยะอะไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นตัวเลขสะท้อนไปยังผู้ที่ผลิตนะได้ทำการคิดพิจารณาว่าทำยังไงให้ขยะพวกนี้ลดลง ประการที่สองขยะที่เก็บมาได้แล้ว จะใช้ประโยชน์อะไรได้ นอกเหนือจากการที่ต้องเอาไปทิ้งฝังกลบเป็นภาระให้กับคนอื่น แล้วก็มีกระบวนการที่เรียกว่า รีไซเคิล รีไซเคิลก็คือนำขยะประเภทที่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างตอนนี้เรามีโครงการนำพลาสติกในแม่น้ำซึ่ง อาจจะไม่ได้สะอาดเหมือนพลาสติกที่อยู่บนฝั่งเนี่ยเอาไปใช้แปรรูปเป็น พลาสวูดก็คือเป็นพลาสติกประกอบด้วยกับไม้ ก็เป็นวัสดุที่เราใช้ในการก่อสร้างนี่แหละ ก็มีนวัตกรรมที่เรียกว่า composite ใช้การอัดระหว่างตัวพลาสติกกับสารที่เป็นสารทำให้มันติดกันที่เรียกว่าเรซินนั่นเอง และสุดท้ายคือการ repair คือการซ่อม บางอย่างที่ลอยน้ำมาเนี่ยบางอย่างเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเอามาดูแลจัดการซ่อมใหม่ได้ อย่างเช่นของที่ลอยมาบางอย่างวันนี้เราเห็นนะ เขาทิ้งกันโดยที่เขาคิดว่าเขาใช้ประโยชน์ไม่ได้ มีของบางอย่างเช่น โต๊ะเก้าอี้ไม้ลอยมาเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของวัสดุ ซึ่งวัดเราก็มีโครงการ จัดทำวัสดุจากของที่ทิ้งแล้วเป็นไม้เป็นพลาสติกก็สามารถเอามาประกอบได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ขยะที่ได้เอาขึ้นมา นอกเหนือจากการนำมาเป็นข้อมูลส่งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว ยังสามารถที่จะ ใช้กระบวนการจัดการทำให้ขยะนั้นมีประโยชน์ และไม่เป็นภาระในการไปฝังกลบต่อไป และสุดท้ายถ้าหากว่าใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ก็จะต้องคัดแยกเป็นวัสดุให้ความร้อนที่เรียกว่า อาร์ ดี เอฟ ก็คือเอาไปเผา เพราะฉะนั้นวันนี้การจัดการขยะวันนี้ได้ประโยชน์ทั้งหลายด้านเลย เริ่มจากการได้รับความร่วมมือจาก หนึ่ง บริษัทมั่นคงเคหะการ สอง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และ สาม วัดจากแดง เจริญพร
บริษัท อี วี Mobility นะครับในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับได้มีการผลิตนวัตกรรมขึ้นมาเป็นรถยนต์สามล้อไฟฟ้าสุดน่ารักสำหรับการเดินทางในระยะสั้นๆนะครับโดยมีชื่อว่า แอล อี เอฟ นั่นเองนะครับรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาขึ้นรถเนี่ยก็จะต้องมีการเปิดกระจกหลังคาใสขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปนั่งข้างในเมื่อคนขับนั่งข้างในเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองกำลังขับจรวดอยู่หรือเปล่านะครับความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือวัสดุที่เขานำมาใช้นะครับทั้งคันเลยเนี่ยทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับ แอล อี เอฟ นะครับถูกสร้างมานะครับเพื่อสำหรับการเดินทางในระยะสั้นนะครับให้ทำให้ตัวรถเนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับและเพื่อที่จะลดการใช้ รถใหญ่ที่สิ้นเปลืองในเรื่องของการเผาผลาญเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวของ แอล อี เอฟ เองเนี่ยก็จะสามารถเดินทางได้มากที่สุดอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีความเร็วถูกจำกัดเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น เนื่องจากอันนี้ก็เป็นกฎหมายของประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภายในรถยนต์ แอล อี เอฟ สามล้อนี้นะครับ ก็จะมีการแสดงสถานะแบตเตอรี่ มีสถานะความเร็ว แล้วก็มีรูปแบบพวงมาลัยที่บังคับง่ายนะครับ และภายในนั้นยังมาพร้อมกับที่ใส่ของอื่นๆสำหรับการพกพาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่อีกต่างหากด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะครับ ทุกๆคนเนี่ยก็คงจะยังต้องมีการป้องกัน Social Distancing ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ ประเทศไทยแน่นอนนะครับว่ารวมไปถึงทุกคนในโลกนี้ถึงแม้ว่าจะต้องป้องกันตัวเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็ยังต้องไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นฟีดสื่อดิจิทัลอารมณ์ดีในเครือของมติชนนะครับ ก็เลยมีการจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับ เพื่อรณรงค์ชวนทุกคนเนี่ยไปออกกำลังกายกันโดยไปวิ่งด้วยกันนะครับ เพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับ กับงานที่มีชื่อว่า Feed Virtual Run for Future นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะวิ่งที่ไหนก็ได้ เพราะมันเป็น Virtual Run นะครับ หรือจะวิ่งบนเครื่องวิ่งในบ้านของคุณ หรือในฟิตเนสก็ได้ตามระยะเวลาที่สมัครเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงรับเสื้อวิ่งสีสันสดใสและของพรีเมียมสุดเก๋นะครับ จากซันเตอร์นะครับ ยศนันท์วุฒิกรสมบัติกุลนะครับ ศิลปินวาดภาพประกอบสไตล์มินิมอลที่มีชื่อดังมากเลยทีเดียวนะครับ มาร่วมออกแบบเสื้อตัวนี้ให้กับฟีดแบบ Exclusive เลยทีเดียว โดยมี สี่ แพ็กเกจให้เลือกนะครับ แพ็กเกจที่ หนึ่ง ก็คือ ห้า กิโลเมตร ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท สิบ กิโลเมตร ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท วี ไอ พี ห้า กิโลเมตร หนึ่งพัน บาท และ วี ไอ พี สิบ กิโลเมตร หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบอร์วิง บี อี อาร์ วี ไอ เอ็น จี ดอท คอม นะครับ ผู้สมัครทุกระยะเนี่ยสามารถที่จะส่งผลการวิ่งตามกติกา แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลมากมายเลยทีเดียวนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้นั่นเองครับสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอนะครับได้มีการดำเนินโครงการสนับสนุนอุตสาหกรรมแปรรูปพืชกัญชง เพื่อตอบสนองเศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy นะครับโดยมีสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมเป็นที่ปรึกษานะครับพร้อมกับถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับเพื่อการสนับสนุนอุตสาหกรรมแปรรูปพืชกัญชง ถ้าท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะเข้าไปร่วมกับเครือข่ายเพื่อที่จะได้ความรู้ต่างๆ มากมายเลยทีเดียวสามารถติดตามรายละเอียด แล้วก็รับข้อมูลข่าวสารฟรีได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ที่ติดต่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้นั่นเองครับ และในวันนี้นะครับ Weekend เจอนี่ ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็คงจะได้ทราบถึงข่าวคราวความเคลื่อนไหวบนโลกใบนี้รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับ ว่ามีใครทำอะไรเกี่ยวกับความยั่งยืนกันบ้าง และอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนหรือรักโลกดีๆแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะส่งข่าวมาเพื่อให้เราประชาสัมพันธ์บอกต่อกันได้นะครับ หรือถ้ามีโครงการดีๆ แล้วก็อยากจะมารับสมัคร หรืออยากจะให้ทางรายการของเรามีส่วนร่วมก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับ Message มาทาง inbox ของเราได้เลยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ